สันเขาลูกนี้นะครับ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดขอนแก่นนะครับผม สวัสดีครับผม be freeman เช่นเคยครับผม ขณะนี้ผมอยู่ที่ รอยต่อระหว่างจังหวัด หนองบัวลำภูกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยรอยต่อนี้ก็คือภูเขาลูกนี้นะครับ สันเขาลูกนี้นะครับ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตะฮักตะแพงแบงปั่นนวลสัง ถ้าเราไปทางนี้ก็จะไปขอนแก่นนะครับ ไปนี่ก็จะไป จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมซึ่งไปทางนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำผ่านมาจากทางนี้นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีศาลปู่หลุนะครับผม ไว้เคารพกราบไหว้สักการะนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินดูวิว จุดบริเวณนี้แป๊บหนึ่งนะครับผม ดูครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นจุดชมวิวช่องเขาขาดนะครับผมเดี๋ยวสักหน่อยผมจะไปหาอะไรกินแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมมันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับชื่อว่าร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับผมซึ่งอยู่ห่างจากจุดเนี้ยจุดชมวิวจุดเนี้ยประมาณสัก 5-6 กิโลเมตรได้นะไม่ไกล ก็จะไปแวะกินข้าวที่นั่นได้ยินว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยแต่ราคาไม่แพงนะครับ สามารถหย่อนเท้าลงไปให้ปลากัดปลาตอดได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไป ที่จอดรถมีเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เละแน่นอนดูจากดินแล้ว เป็นดินเหนียวๆนะครับผม เดี๋ยวประตูทางเข้า จอดไหนดีเดี๋ยวจะหาจุดจอดใต้ต้นไม้นะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม แล้วลองจอดข้างรถคันนี้ดูว่าเป็นยังไงนะ เขาเว้นที่ไว้ให้เราไหมนิดนึงโอ้ได้เสย จ้า ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 นนะครับผม ก็คือจะมีทางเข้าได้2ทางนะทางนี้ กับข้างหน้านู้นนะครับผม ก็ขอเข้าทางที่ใกล้กับที่จอดรถกันแล้วกันนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศ สุดยอดนะครับ น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับผม แล้วก็จะมี เป็นซุ้มนะครับล้อมรอบแล้วก็มีอยู่ตรงกลางด้วยฝั่งนู้นก็มีนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปหา ที่นั่งก่อนเพราะตอนนี้ร้อนมาก ไป เดี๋ยวจะไปนั่งอยู่ตรงซุ้มข้างตรงนู้นนะครับข้างถนนตรงนู้นนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาเท้าจุ่มลงน้ำได้นะครับ นี่ครับ ซุ้มบริเวณนี้จะสามารถเอาเท้าหย่อนลงไปถึงได้นะครับ ถึงน้ำได้นะให้ปลาต่อเท้าเล่นนะครับผม ซึ่งถ้าเป็น ซุ้มที่อยู่ตรงกลางนั้นมันสูงนะเห็นไหมว่าขาเขาลอย ครับโอเคเอาตรงนี้แล้วกัน จะเห็นได้ว่า ซุ้มที่อยู่แถวกลางนะครับเวลานั่งแล้วขาจะหย่อนไม่ถึงน้ำนะฮะเห็นไหม ขาจะลอยนะครับผม ต่างจากซุ้มนี้นะครับ ดูครับ นะครับ ถึงน้ำได้ครับผม ถึงน้ำได้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับมีปลาตอดด้วยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหม มีปลามาสปาเท้าให้ด้วยนะครับผมก็เป็นจักรจีดีนะตกใจหมด <laughs> โอเคเดี๋ยว สั่งอาหารกันครับ ที่นี่เขาก็จะมีพวกชากาแฟนะครับ น้ำเครื่องดื่มน้ำปั่นน้ำผลไม้ต่างๆด้วยนะครับผมราคาก็ตามนี้ ครับผม มีพิซซ่าด้วยนะครับ เพียงถาดละ199 บาทเองนะครับแล้วก็มีเมนูต่างๆราคา100ต้นๆนะครับผมเมนูปลาทอดก็มีเมนูต้มยำแกงก็มีประเภทเผาประเภทย่างก็มีกุ้งก็มีนะครับโคขุนก็มีนะครับปลาแซลมอนยำต่างๆผัดต่างๆนะครับราคาก็ตามนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเมนูตำประเภทตำต่างๆ เมนูตำต่างๆนะครับตำถาดเท่าไหร่เนี่ยตำถาดก็แค่159ตำถาดตำไทย169ตำถาดตำทะเล189นะครับ ผมเมนูอาหารจานเดียวก็มีนะครับ ข้าวเปล่าๆก็15 บาทนะครับผมข้าวโถ69นะครับ แล้วก็พวกข้าวผัดต่างๆครับก็ราคาประมาณนี้นะครับราคาไม่ถึง100นะครับ จะมีข้าวผัดจานใหญ่ก็179 บาทนะครับผม นะครับ อาหารจานเดียวตามสั่งก็มีเครื่องดื่มก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ห้ามเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นะครับผม ก็อาหารมาเสร็จแล้วผมก็จะกินข้าวแล้วก็จะค่อยพาเดินดูบรรยากาศทั่วไปนะครับว่าเป็นยังไง นะครับผม แล้วอย่างแรกก็มาถึงแล้วนะครับตำแซลมอนล้าจานนี้อยู่ที่189 บาทนะครับผม โอเคก็มาชิมกันเลยรู้สึกว่าหอมมากเลยนะครับ หอมน้ำปลาแดกนะครับหอมน้ำปลาร้านะหอมมากเลยชิมน้ำก่อน นะครับผม <laughs> สุดยอดโอ้โหเดี๋ยวชิมน้ำปลาร้าเปล่าๆนะเค็มนะครับผม <laughs> เอามาตอนนึงเลยลองตอนนึง อันนี้กินแบบไม่ใส่ข้าวนะครับ เนื้อแซลมอนหวาน มีความหอมความนัวของน้ำปลาร้าเผ็ดนิดนึงไม่เผ็ดมากแต่ไม่เปรี้ยวเพราะนั้น ผมจะขอบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนึงนะครับผม ครับ โอเคแล้วคราวนี้จะกินใส่ข้าวนะ เขาจะใส่มีตะไคร้ด้วยนะครับผมก็มีพวกหอมแดงนะครับเหมือนยำนั่นแหละนะ กินใส่กับข้าวเป็นไง สุดยอดกินใส่ข้าวนี่ลงตัวเลยครับ ถ้ากินเล่นจะเค็มไป ถ้ากินใส่กับข้าวนี่จะพอดีเลย แล้วก็เนื้อปลาแซลมอน นุ่มลื่น นุ่มลิ้น อร่อยหวานนะครับผมโอ เคอย่างต่อไปครับปีกไก่ทอดน้ำปลาจานนี้119 บาทมั้งนะจำผิดก็มาลองกันเลยก็เป็นปีกไก่ ท่อนปลายกับท่อนกลางนะครับผมซึ่งเหมือนกับชุบแป้งทอดมานะเอามาชิมกันเลยผู้ร้อนนะครับ ร้อนร้อน ใช้มือไม่ได้นะใช้ช้อน กรอบนอกนุ่มใน นะครับ รสชาติดีครับต่อไป ต้มยำเป็นต้มยำทะเลรวมน้ำข้นนะครับผมชิมน้ำก่อนอันดับแรก รสชาติก็เหมือนต้มยำน้ำข้นทั่วไปนะครับผมคือมีครบทุกรสชาติพอดี balance อร่อย พอดีอร่อยแต่ที่สำคัญคือกุ้งที่เขาให้มานะครับผมตัวใหญ่อยู่นะ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเทียบกับมือผมนะครับ ก็เป็นไซส์ก็โอเคนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกปลาหมึก นะครับปลาหมึกแล้วก็เป็นเนื้อปลา นะครับผม โอเคครับและอย่างสุดท้ายที่มาถึงก็คือนี่ครับ ผัดจังโก้เนื้อโคขุนนะครับผมจานนี้ราคาอยู่ที่199 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงก็จะมีพวกเครื่องเทศนะพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมพริกนะครับตำแล้วก็ผัดมาชิมกันเลย หวานเผ็ดเค็มนะครับ ส่วนเนื้อโคขุนก็หวานนุ่มลิ้นอยู่แล้วนะครับก็เมนูทั้งหมดรสชาติโอเคครับใช้ได้ครับโอเคขออนุญาตกินข้าวต่อครับเดี๋ยวค่อยจะพาไปดูบรรยากาศทั่วไปนะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในสถานที่ที่แตกต่างออกไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ